สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Preme Girl นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเปมก็จะกลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งห่างหายไปแบบเป็นเดือนเดือนเลยนะคะ เออ ถ้าไม่มีวงไหนที่แบบถูกใจนะคะ ก็จะไม่ทำเนาะถ้ามีวงไหนที่แบบถูกใจอุ้ยฉันชอบก็จะมาทำ reaction นะคะ ทุกคนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามัน เอ็ม วี ของเขาอะค่ะที่วงที่เปมชอบอะค่ะทุกคนมันแบบมันเป็นยังไงน่าตื่นเต้นไหมนะคะอืม ซึ่งตอนนี้นะคะก็มี girl group หลายวงมากค่ะทุกคนที่มา comeback เนาะซึ่งในเดือนที่แล้วนะคะ ก็มีหลายวงมากๆค่ะทุกคนเออ แล้วมันในเดือนนี้นะคะ มีเยอะมากๆค่ะทุกคน Kiss of Life นะคะ แล้วก็ aespa แล้วก็ Red Velvet นะคะ แล้วก็อะไรอีกอะเออ แล้วก็เป็นตัวแม่นะคะจาก Girl Generation นะคะอืมแทยังเนาะประมาณนี้นะคะที่มา comeback เนาะเออ comeback แบบไล่เลี่ยกันเลยนะคะทุกคน แล้วก็ข่าวดีที่สุดที่แบบทุกคนไม่รู้จัก <laughs> ที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะทุกคน Baby Monster นะคะ เขาจะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ค่ะทุกคน เป็นวงที่แบบฉันจับตาคอยแบบมากๆที่สุดของที่สุดเลยเพราะแบบ คือรอมาเป็นปีอะค่ะทุกคนจากต้นเดือนอะค่ะ จากต้นปีอะตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้ค่ะทุกคนจะสิ้นปีแล้วคือแบบโอ้โหรอแบบตั้งใจแล้วก็ตั้งตารอมากๆทุกคน น่าจับตาแบบที่สุดเลยนะคะ อืม มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะทุกคน วงนี้นะคะก็เป็นวง Kiss of Life นะคะ ที่ปล่อยเพลง Bad News นะคะ วงนี้นะคะ ฉันชอบมาก เป็นวงที่แบบเพลงดี คอนเซปต์ดีนะคะ ไปดู teaser มาแล้วนะคะทุกคน มันร้องว่าแบบ Bad News อะไรนี่แหละตึ๊ดๆๆไป คือแบบมันดีมากๆ ดีแบบต้องมาดูอ่ะ แล้วก็ต้องมาทำ reaction ด้วยนะคะ เออ คือมันน่าจับตาจ้องจริงๆนะคะ วงนี้เนาะ เออ แล้วก็ปล่อยมาเป็นมินิอัลบั้มนะคะ ชื่อว่า Born to be เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ เลิศ คือชื่อก็แบบเลิศแล้วอะเนาะ เออ ก็เดี๋ยวไป reaction กันเลยค่ะทุกคน ซึ่งการ reaction ของเปมนะคะ จะเป็นการ reaction แบบหลบลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ก็คือแบบจะไม่มีลิขสิทธิ์นะคะทุกคนในการ reaction แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ ก็คือเปมนะคะจะ reaction โดยการที่ไปดูคลิปเพลงของเขาอะค่ะทุกคน แล้วก็จะมาเล่าว่ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจดึงดูดไหมนะคะ เออ แต่ทุกคนนะคะจะไม่เห็นคลิปวิดีโอที่เปมไปดูนะคะ เป็น bad news นะคะ เพราะว่ามันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ ถ้าแบบเอาวิดีโอเขาขึ้นมาตรงนี้ค่ะทุกคน หรือถ้าเสียงวิดีโอเขาค่ะมันขึ้นอยู่ในคลิปของเราเนาะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยต้องไปดูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เอ็ม วี นะคะ เออ ซึ่งต้องขอพูดอีกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าอีกวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์แล้วเนาะซึ่งฉันจะมา reaction วง aespa นะคะ ที่ปล่อยผลงานไปแล้วนะคะ วันนี้คือแบบอยากดูมากๆแต่แบบยังไม่ได้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้เนาะเออ วันนี้ก็ขอเป็น Kiss of Life ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาลงมาก่อนเนาะเออ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ aespa แล้วก็ Red Velvet ค่ะทุกคน มีแต่วงที่แบบฉันติดตามแล้วก็จับตาดูอยู่นะคะนะคะ ซึ่งคอนเซปต์กับ Kiss of Life กับ aespa ทุกคนมันคล้ายๆกันเลยเนาะเป็นแบบแนวแฟนตาซีแนวแบบแนวแบบดราม่าแต่แบบยิงปืนแบบทึ่มทึ่มทึ่มอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมันแบบเป็นแนวแบบดราม่าเดียวกันเลยนะคะ เป็นแบบคล้ายๆกันเนาะเออ อาจจะมีมีมีแบบผลัดเปลี่ยนอะไรกันนิดหน่อยนะคะ เออเฮ้ยไปค่ะเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ดู เอ็ม วี Bad News ไปนะคะ ซึ่งประทับใจที่สุดค่ะทุกคนเพราะว่าเพลงที่เขาเลือกเป็นเพลง title น่ะคือดีทุกเพลงอะทั้งสองเพลงนะคะทั้งสองเพลงตั้งแต่เดบิวต์แล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะ คือมันดีมากๆ ฉันชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดนะคะทุกคน เออ ซึ่งฉันชอบตรงท่อนแบบ Bad news จริงๆ I don't know la got it too to the get to the all the west side all the brass pride โอ้พอละเดี๋ยวติดเรื่องลิขสิทธิ์เนาะเออโอเค ซึ่งแบบมันดีแล้วก็แบบประทับใจที่สุดค่ะทุกคน มันเป็นเพลงแบบแนวฮิปฮอปแบบชึบชึบชึบมันแบบแรปแบบโอ๊ย คือไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงอะค่ะทุกคน คือมันดีจริงๆ แล้วก็ชอบจริงๆนะคะ เออ เพลง Bad News เนาะซึ่งมีอัลบั้มปล่อยมานะคะ เป็นเพลงทั้งหมดกี่เพลงวะเอ้ยไม่ได้ดูอ่ะ คือก็คือแบบไปดูนะหนูอยู่นะคะ แต่จำไม่ได้ว่ามันมีมีกี่เพลง ประมาณสามสี่เพลงเนี่ยค่ะทุกคน ลองเข้าไปหาดูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปฟังนะคะ หลังจากที่จบคลิปนี้เนาะ แล้วก็ลงคลิปปล่อยไปในโซเชียลเนาะ ก็จะไปดูกันนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็น aespa นะคะ ทุกคนก็ขอฝากติดตามช่องของเปรมด้วยนะคะ แล้วก็วง Kiss of Life ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย Bad news 쉽지 않은 new love got it too.